สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถปี 2020 นะคะ MG3 1.5V Sunroof เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ปี 2020 ค่ะ ก็สวยนะคะ เป็นรถมือแรกค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังผสมกับผ้าลายบลูเบอรี่นะคะ airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction ไมล์20,000แท้ค่ะ กล้องส่องถอยแอร์ระบบดิจิตอลนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดาวน์ 30,000 บาทขึ้นไปค่ะ ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ รถสวยค่ะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะเครื่องยนต์1,500ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะนะคะ สภาพดีค่ะ ราคาตั้งไม่แพงนะคะ ได้รถสภาพสวยๆไปใช้ค่ะ รถปี 2020 นะคะ สีทูโทนด้วยนะคะ สภาพดีมากๆค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ MG3 1.5V Sunroof เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ปี 2020 ไมล์20,000 เองค่ะ ใช้เงินออกรถ 30,000 บาทนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ